อ่านแล้วจุก เมื่อเห็นอุ๋งอิ๋งโพสต์ออกมาแบบนี้ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งโพสต์ออกมาแบบใดจังใดนั่นก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยสีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่ขู่สู่คน แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิงขอบคุณครับที่เข้ามาแยงช่องไทยสีเกตชาแนล มาพ้อกันตอนนี้ในเวลาครับ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที หลังจากเลื่อนฟีด เบิ่งทางโซเชียล ได้เห็นช่อง นางเอกป๋อมแปมได้เว้าข่าวสารเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นที่ประทับอกประทับใจ ตามแนวคิดของนางเอกป๋อมแปมนั่นล่ะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทางด้านไทยสีเกตชาแนลก็ได้หยิบยกเนื้อหาสาระบางส่วน เนื้อหาสาระใจความของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่โพสต์ มาหยิบมาเว้ามาแสดงความคิดเห็นในด้านไทยสีเกตชาแนลเชกเช่นเดียวกัน หลาน้อยอุ๋งอิ๋งโพสต์แต่ย่ามใดครับ โพสต์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง นาสิก่อน ก่อนยังครับก่อนหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวัน ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนาะ สองศูนย์สาม สองพันยี่สิบสาม หลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาครับ ในคศสองพันยี่สิบสาม ปีนี้ สองพัน ยี่สิบห้า บ่ แสดงว่าตอนนั้นหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในระยะห่วงอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีเท่านั้นเอง ตามโพสต์ครับ พี่น้องเบิ่งอ่านแล้ว วิเคราะห์ไปน้ำกันครับ มือละนิดมือละหน่อย เดี๋ยวกะเก่ง เอง สู่ เอาอิง บ่แม่นมือของเฮา มือนี่ ก็ต้องเป็นมือหน้า นั่นคือโพสต์ของเด็กน้อยในวัย ในวัยบ่ในวัย สิบสี่ สิบห้า ปี โพสต์ให้กำลังใจตัวเอง ถือว่าเป็นโพสต์ให้กำลังใจเจ้าของ ในด้านการต่อสู้ ต่อสู้ยังครับ ต่อสู้บนเวทีชีวิต หลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีความฝันยังครับ มีความฝันอยากจะเป็นศิลปิน อยากจะเป็นนักร้องแม่นบ่ อยากจะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว แค่นั้นครับจุดมุ่งหมายของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ใครจะคิดว่าเด็กน้อยอายุเพียงเท่านี้จะโพสต์ออกมาแบบนี้ เด็กน้อยหลายๆผู้หลายๆคน มัวแต่ไปไสครับ ไปเดินห้าง ไปเล่นไปเที่ยวไปกิน บ่ได้สนใจเรื่องราวของชีวิตมากมาย แต่อุ๋งอิ๋งครับ สนใจที่จะสร้างตัวตน ที่จะพัฒนาตัวตน เขาเสียได้ว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งฝึกฝนมาตลอด คำเว้าคำจานี่พี่น้องคุ้นๆบ่ครับ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเว้า บอกกับน้องโซเฟีย ในรายการซุปเปอร์เทน บ่แม่นมือของเฮามือนี้ มือหน้าก็อาจสิเป็นมือของเฮาก็ได้ นั่นคือแรงบันดาลใจครับ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเจ้าของเอง ฝึกฝนวันละนิด ฝึกฝนวันละหน่อย เฮาเสียในว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ไม่หยุดที่จะพัฒนา ไม่หยุดที่จะฝึกฝน ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ เฮ็ดให้หลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีทุกวันนี้ได้ เพราะสิ่งนี้ครับ บ่แม่นแต่มี บ่มี บ่แม่นแต่มีวาสนาอย่างเดียว บ่แม่นมีแต่พรสวรรค์อย่างเดียว แต่อุ๋งอิ๋งมีพรแสวงเต็มเปี่ยม สู้ด้วยตัวของตัวเอง กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ธรรมดา มาต่อจากโพสต์ โพสต์ที่สองครับพี่น้อง หลาน้อยอุ๋งอิ๋งโพสต์ออกมาแบบนี้ครับ คนเรากว่าจะเดินตามความฝันได้ มันต้องเริ่มตั้งแต่ศูนย์ก่อนเสมอ ขอบคุณทุกคนที่คอย support หนูเสมอ คอยบอก คอยสอนหนู คอยให้คำปรึกษาหนู ต่อจากนี้หนูจะเดินตามความฝันของหนูให้มันสำเร็จ ถึงสิบ่เด่นบ่ดัง ขอให้หนูได้ร้องได้เต้น หนูก็พอใจแล้วจ้า เห็นบ่ครับ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้มีความทะเยอทะยานว่าอยากเด่นอยากดังอยาก อ่า มั่งอยากมี ขอให้แต่ได้ขึ้นเวทีหาเงินได้ทุกๆวันเลี้ยงครอบครัวแค่นั้นก็พอ นั่นคือความคิดของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง จวบจนปัจจุบันยังคงเหมือนเดิม ยังคนบ่คิดว่าเจ้าของเด่น บ่คิดว่าเจ้าของดัง ยังเป็นเด็กเหมือนเดิม นี่แหละครับ มันเป็นเสน่ห์ของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง คนอื่นซัพพอร์ต คนอื่นคอยให้คำปรึกษา แต่ถ้าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่มีความพยายาม มันก็บ่มาถึงจุดนี้ได้แน่นอน หลายคนมีความฝันเต็มเปี่ยม แต่มันไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะหยังครับ เพราะการกระทำของตัวเอง เพียงแค่หยุดนิดนึง ก่อนที่จะถึงเช่นเส้นชัย มันก็ไปไม่ถึงแล้ว เห็นบ่ แต่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งไม่เคยที่จะหยุด ไม่เคยที่จะถอยกับความใฝ่ฝันของตัวเอง หนู ความฝันของหนู หนูจะเดินตามความฝันของหนูให้สำเร็จ นั่นคือคำเว้าคำจาที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงของหลาน้อย พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดลองแสดงความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกันนะครับเด้อในเรื่องราวเหล่านี้ ขอบคุณที่มาเบิงขอบคุณที่มาแย่งพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม